ตัวเล็กทำไมปลามีแต่ไซส์นี้วะ
ปลาช่วงนี้นะครับจะขึ้นเป็นเวลาช่วงเช้าก็ โพพีก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับจะขึ้นประมาณ7 โมง ช่วง7 โมงก็พอได้ยิงที2ทีนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่
ไซโล ยิงไฟแลบเลยวะ เฮ้ยปากกา
ส่วนพอถึงกลางวันนะครับก็ร้อนแดดก็ไม่ค่อยได้เฝ้าครับบางทีก็จะไปเฝ้ากันช่วงเย็นเลยนะครับแล้วก็ปลาก็จะขึ้นประมาณ
หรือไม่ไกลดูด
ทุ่มไปแล้วนะครับ ส่วนเหตุการณ์ความตื่นเต้นของวันนี้นะครับก็เกิดขึ้นในช่วงมืดนะครับช่วงมืด
จะอยู่ยังไง
ก็คือ
ยิ่งแดดๆใครจะไปอยู่สภาพนี้
น้าเล็กนะครับยังไม่เคยได้ปลาสวายผุดเลยนะครับยิงมาเข้าปีที่2แล้ว ยังไม่เคยได้ปลาสวายผุดเลยก็ช่วงมืดแกก็ยิงโดนนะครับน้าเล็กยิงโดนตัวใหญ่เลย
บ้า เอาเรื่อง
ก็มีเหตุการณ์
นี่
กว่าจะเอาปลาขึ้นนะครับลำบากมากครับเหมือนมีอาถรรพ์ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาตัวยากมากครับ
ไอโดตัวใหญ่มายิงไม่โดน
ก็ไปลุ้นกันครับว่าจะมีอาถรรพ์แบบไหนนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ลองมาดูกันครับ
ค่อยสู้เลยโอ้โหเข้าหัว
โดนหัวเว้ย
ก็ว่าอยู่มันไม่ค่อยสู้เลย
ไอ้ท็อปซ้ำสิ
เอาโดนอย่างเมื่อกี้โดนอย่าง
ยังเราไม่โดน
ไม่โดน
ซ้ำสิไม่มีใครโดนเลย
ทีหลังก็บอกไว้นะจะ
เอาแล้ว
หลังว่าแป๊บนึงมาปลามันยังไม่
ถ่ายตรงๆหน่อยไฟอะ
บิ๊กด็อกเบนซ์ปลาบินครับ
เฮ้ยไม่ถอดไม่ถอด
เดี๋ยวผมหว่านให้เดี๋ยวผมหว่าน
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
อุ้ยโดนป่ะ
เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนซ้ำอีก
บอกเหลียมันซี่เซนมันสะบัด
ไม่ปลามันไม่นิ่ง
เฮ้ยพี่นี่
โอ้ยมันเกิดแล้วเริ่มเกิดแล้วแป๊บ
ไม่ต้องไป
เอา
นึง
เล็กกันเดี๋ยวปืนเขาถามเดี๋ยวปืนเขาถาม
แป๊บนึง เดี๋ยว
เดี๋ยว
ปืนไข่
เอาปืนเขาออกปืนยาวก็
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนต้อมแล้ว
เดี๋ยวหวานให้ พี่หลังก็บอกไว้เดี๋ยวเพื่อผมมัน
ต้อมเอาเลย
อ๋อพี่ต้อมรออยู่ฮะได้
เออมันมีคนนึง
งั้น
ต้อมแม่นอยู่แล้ว
เฮ้ย
แป๊บนึง
มือซ้ำในตำนานนะ
ใจเย็น
เขาเงียงป่ะ
เข้าเงี้ยงนึง
เมื่อกี้มันเกิดมาหน่อย
โดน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 
โอ้ยของแท้
โดนแล้วโอเค
มือซ้ำในตำนานนะ
อุ้ย เฮ้ย
รุดอ่ะ
ข้องใครรุด
เฮ้ยส่องสิส่อง
กึ
รุดหมดเลย
ดไปอ๋อแต่นี้ยังอยู่ข้องไปต้อมรุดมั้ง
โอ้รุดแล้วรุดกูรุด
มันปึ๊ดไปหน่อยนึง
ป่าอยู่ไหน
เดี๋ยว
เฮ้ยฉายสิ
สาวให้
เฮ้ยกูรุด
ไปนึง
ไอ้เหี้ยกึดรุดมาเลย
เดี๋ยวข้อว่านหน่อย
เฮ้ยเอ้ย
มัน
เฮ้ยทำไมมันยากเลยวะ
ทำไมมันลำบากอย่างวะปลาตัวเนี้ยแล้วมันก็สายไฟ
อุ้ยดอกงอเลยเหี้ยรุด
โอ้ยข้าม ข้าม
โดนพี่โดน
ข้าม
มันตึกนะ
ข้าม
ไอ้หมอไปทำนู้น
อย่าถอยมาพี่อย่าถอยมาดิ ลองขึ้นปืนดู
เฮ้ยยิงสายไหมให้หลุดเลยหมดเรื่องไป
ไหนนี่ปืนยาวนี่
จะขึ้นแล้ว
เออเอาปืนเข้าปืนเข้า
จะขึ้นแล้ว
เออ
จบ
โดนโดนโดน
ไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่โดนเลยไม่มีใครโดนเลยนะ
ก็ป่ามันไม่นิ่งอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
ทำนี่
หวานไปหวานไป
หวาน
หวานก่อนหวานก่อน
ผมหวานให้
ไอ้มอสไอ้เหี้ยถ้าไม่โดนมันกลับบ้านไอ้สัส
ผมกลัวมันรุดตัวนี้เดี๋ยวต้องหวานหน่อยขึ้นแล้วอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปเลย รุ่นจริงๆ
ตาย
รุ่นจริงๆ
แล้วมันเกือบอันนึงแล้ว
นี่ไง โง่
พี่ผมช่วยเต็มที่เลย
ฮะ
ไม่ใช่ก็เนี่ยของพี่สามแล้วก็รุดเนี่ย
ฟาด ก็โดนแต่ฟาด
โอ้ยเอาตายก็อ่อนอ่อน
โอเด็กเหี้ยใหญ่ด้วย
หวานให้สุดๆแล้วโคตรหวานเลย
แล้วเขาหัวด้วย
6-7 โล7 โลได้
เนี่ยดูเคี้ยวดูดอกกูสามที่โดนดิ เนี่ยดูดอกกูดิ
แล้วมันใจหลวงพ่ออะไรวะ
มันกึดนึง
มันไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยพี่นุ้ยมันเข้า
ตอนแรกพี่ต้อมโดนอะแล้วพอมันนิ่งใช่ป่ะ
อย่างเงี้ย
ฮะ
มันปื๊ดนึงตอนแรกเขาคิดว่า
มันเข้าเหน็บลงอย่างเงี้ย
ก็โดนแล้วก็ยิง
สายอันนี้รุด
โอ้แล้วดูดอกดิเล็กนิดเดียวเอง
โดนแล้ว
ของเงี้ยงเตี้ยด้วย
เออ
ไหนโอ้โห
โอ้โห
พี่ ขี่โพลี่ไงพี่
หมดแรง
4.5
แล้ว
เบนซ์ปลาบินไม่กินปลา
มันไม่ได้จิ้มลง
ไหน เฮ้ยโหหน่อยให้คลิปดิให้คลิปดิให้คลิปไปหน่อยนี่ส่งงานลูกอาจารย์ไปเลย
โอ้โห
ไอ้เอา
แล้วมันจิ้มอยู่นิดเดียวเอง
กดโทรศัพท์ดิ
สงสัยอยู่
ก็มันได้เงี้ยงนึงนะมันก็ได้เงี้ยงนึงนะ
แต่มันก็ได้เงี้ยงหนึ่ง
แต่มันเพียงแต่มันไม่ทะลุ
ลูกดอก ลูกดอกเจ้านี้ยังไม่ใช้นะครับ
มันจิ้มเหมือนมันจิ้มของ
แล้วเห็น ตัวไหมเห็นตัวโดนไม่เห็นเลยพี่
โดนกันคอ
ก้านคอ
ยิงส่งไปเลย
มันไม่เข้าอะไรเลยมันโดนกระดูก
มัน
อยู่งี้แล้วมันปลาไม่เจ็บเลย
ไม่มีอะไรเลยไง
นะ
ไอ้เหี้ยกูซ้ำสองทีมไม่โดนเลยข้ามหมดเลยอย่าง 4
ไม่ได้ว่าอะไร
หมด
เส้น
นาลองยืดยางพี่ดิ
เลยทุกคนเลย
ฮะ
ยางสะบัด
ยางใคร
ยางพี่เราอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเข่าแล้วของกูก็จะข้าม
ไม่เห็นตัวไหมตอนยิงอะ
ไม่เห็นยิงตอนน้ำมันขึ้น ยิงดักน้ำอย่างเดียว
ตอนที่เล็กยิงกูบอกว่าเฮ้ยน่าโดนจังเลยนี่มึงพูดเลย
พอซ่ามาเอ้ยโดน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  โดนให้อะไรบอกให้เชี่ยววางปืนเลย
แดก
นี่5 มิล
กี่คนวะเนี่ย
ฟาดหมดอันนี้ก็ยิงโดนแล้ว
พวกมาโดนแล้วลูกออกมา
แล้วทำไมมันหลุดวะ
มันแพบเลยเนี่ยน่าจะโดน
พี่
ช่วงเถิงล่างแน่เลย
มันดังปึ๊ด
พอปึ๊ดมานะกูรู้เลยว่า
พี่ต้อมพอพี่ต้อมบอกรุดเชื่อรู้เลย
เขาซ้ำดังบุ๊ต้อมซ้ำโดนน่าจะหลังแหละหรือหนัง
น่าจะช่วงหลังไม่หลังก็เชิง
กูซ้ำสองทีไม่โดนเลย
ซ้ำปาก
มึงก็ซ้ำไม่โดน
ผมก็ซ้ำไม่โดน
ก็ดูดอก
เอ้ยมึงใช้ปืนยาวเขาไม่เหรอ
ไม่ปืน
ผม
ไอ้นี่ใช้ปืนยาวซ้ำก็ไม่โดน
ปืนยาวซ้ำยังไม่โดนเลย
งอหมดเลย
ฟาดป่า
ฟาดโอ้โห
โอ้
มาเป็นรถสปอร์ตเลย
รุดมันพึดไปเลยอ่ะ
แล้วมันขึ้นพอขึ้นปุ๊บยิงนักน้าเลย ก็ไม่คิดว่าโคซ่ามาเฮ้ยโดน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 
ยางเขาได้ปลาจริงนะ
7 โลหมีตัวเนี้ยก็อยากให้เข้าได้
หน้าบึ้กเลย
มันจะเดินไปไหนวะก็เราก็ซ้ำเมื่อกี้เนี่ยเราก็ว่าปลามันพุดหรือมันยังไง ไอวีเอา
คนโดนก็ไม่บอกเงียบ
แล้วเขาไม่พูดกันเลยว่ะ กูนี่อยู่หน้าไอวีนี่เร็วเร็ว ปลาอยู่หน้าวีนี่ นี่อยู่กระถางนี่อยู่กระถางนี่
โดนเปล่า
เอายิงอีก
โดนโอ้โหของเก๋พี่
<laughs> เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาสิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ซ้ำอีก ซ้ำอีก
โดนแล้ว
ยิงอีก
ของใจว่าทำไม
เสา
เออ
ทำไมตัวกูไม่เป็นอย่างนี้
นี่
ไอ้ตัวนี้มันให้
ถ้าของพี่โดนทางเนี่ย
ไอ้มอสโดนโอ้โหตัวผู้
แล้วของพี่เนี่ย
ปลาตัวผู้
อ๋อ
ปลาตัวผู้
เอา
ยังไง
แล้วของผม
ไอวีดอกขาด <laughs> วันนี้มันเป็นอะไรวะวันเนี้ย เฮ้ยซ้ำอีก
คำให้หน่อยคำให้หน่อย
ได้อะ มัน
เหลือเสือยังอยู่ป่ะอ๋อยังอยู่สองสาย
ถามป่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันจะท่อนดอง
เฮ้ยจะถอดข่อยมอสจะถอดแล้ว
เอา
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
รอดของ
ไม่โดนไม่โดน เออ เฮ้ยวันนี้ปานเป็นอะไรวะมันหลวงพ่อมันดี
เปลี่ยนทุกตัวเลยวะ
เอาไส้
ของใครเนี่ยได้นิดเดียวเองเนี่ย
ของเข้าเลย
โอ้
มอสอ่ะ
ติดกระดูกติดกระดูก
เลยยกเลย
มานี่
โอ้ป่ามันเป็นอะไรวะวันนี้ยาก
ของเข้าเงี้ยเกี่ยวนั่งไม่อยู่อีก
เขาได้เงี้ยงเดียว โอ้ใหญ่เว้ย5 โล แล้วโดนก็ไม่บอกว่าโดน
มันไม่วิ่งออกเลยพี่
เราเห็นแล้วมันดุ้งขึ้นมาว่า
มันได้ชักนะ
มันขึ้นมาชักเลย
นี่มันเข้าติดกระดูกเนี่ยของเสือเนี่ยหลุดไปแล้วด้วยเนี่ย
ทอดแล้วนะ
หลุดแล้ว หลุดแล้วของเสือ
หลุดที่ไหน
ทำไม
หลุด
ไม่รู้เนี่ยทะลุเนี่ย
ทำไมยัง
เนี่ยทะลุอยู่เนี่ยไม่เห็นไงเนี่ย
อ๋อ
ห้องใครเหรอที่ว่า
หอยวีไข่วีดอกขาดเห็นไหมมันกินดอกอีกอ่ะ
โคตรอยู่ลูกดอก
ไม่โดนอะไรวะ
ผมว่ายัง
เขาซ้ำโดนป่ะ
โดน
โดนไม่ใช่มีคนตัดสายของเปล่า
ไม่ใช่มัน
โดน
มันมุดจังหวะมันกระชากเข้าปูน
เฮ้ยนี่ขาดบ่วงเลย
ขาดบ่วงกระดูก
เอ้าขาดบ่วงไม่ใช่นี่แล้วไม่ใช่
น่าจะกระดูก
เปื่อยเอง
เปื่อย
เจ้าของไม่ดูแลเปื่อยเอง
แบบว่าปลดมากๆอะมันเป็นไอ้นี่ พอปลาดึงแรง
โอ้ยากเย็น
ดอกโคตรไปดอกล้าง
ก็โดนตุ๊บชักเลย
พอพี่ต้อมบอกโดนเท่านั้นแหละ พี่ต้อมเห็นปลาชัก
ที่ยิงไปคู่พี่เสือก็ยังคิดอยู่ว่ามันน่าโดนทั้งคู่เลย
เราเห็นน้ำบุ้ยนึกว่าปลาอีกตัวนึงแล้วก็ยิง
ก็หมวนกันอยู่ทั้งคู่อยู่ดีมันขึ้นมาตีอยู่กลางๆเอารู้เลยว่าต้องมีคนโดนแน่
แม่งเป่งเม่งเลย
เชียว
เฮ้ยบันไหลแล้วดอกกู
เกือบ5 โล4 โลกว่า
ลูกกลางวะ
ตัวนี้นะ
4 โลกว่า
ประมาณ
ได้นะ5 โล
ประมาณ3 เป็ด
ปลาหนักนะตอนเนี้ย
ห้องเล็กอะ6-7 โลอะ
เออเล็กใหญ่
ใส่เนี้ยนะ
ใหญ่กว่าเยอะ
ก็ผมเมื่อวาน
ไม่เกินสี่ไม่เกินสี่สี่สี่ฮะ
ก็ผมเมื่อวานตอนเช้าก็รุ่นนี้เลย5 โล
เออ โอ้ยากเลยกลับบ้านเถอะยิงยากว่ะ
ผมว่าไงแล้ว
มันเป็นทางไหนวะเนี่ย
วันนี้
เอาดอกไอวีไปกินใช่
ดูไอตัวนี้ได้ตัวนะต้องสั่งเวยลูกดอก
ตับ